โอ้เยอะมาก
ใช่ค่ะวันนี้เรามา
มาวันนี้โอเคเลย
พี่มัมขอถ่ายภาพนิ่งหน่อยค่ะ อ่ะ
พี่มัมมองกลางนะครับผมพี่มัมอาการล่าสุดเป็นยังไงบ้างครับแล้ววันนี้
อาการล่าสุดวันนี้ดีขึ้นมากเลยนะคะไม่ต้องเป็นห่วงแล้วนะคะเพราะว่าได้รับทำการฟอกไตแล้วพอฟอกไตแล้วเนี่ยสารพิษต่างๆสารที่มันแบบว่า สิ่ง เขาเรียกว่าของเสียในร่างกายก็ถูกถ่ายเลือดออกไปนะคะตั้งแต่พี่มัมฟอกไตมาได้10 กว่าครั้งนั้นเนี่ยก็จะแข็งแรงขึ้นแล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะค่ะ
การกลับมาครั้งนี้ เราแข็งแรง เต็มร้อยไหม
เกือบเกือบเต็มร้อยเกือบเกือบเต็มร้อยค่ะเกือบเต็มร้อยแล้วก็หวังว่าพอหลังจากได้รับการฟอกไตแล้วเนี่ยก็อาการก็จะดีขึ้นเรื่อยๆค่ะค่ะ
กำลังใจเยอะไหมคะที่ผ่านมาเพื่อน
งงมากแล้วก็เซอร์ไพรส์มากกับกำลังใจที่เพื่อนๆแล้วก็FC นะคะที่ช่วยกันส่งกำลังใจจากคอนเสิร์ตให้นะคะก็หลังจากฟื้นตัวออกมาจากห้อง ICU เนี่ย ก็งงมากแล้วก็เซอร์ไพรส์มากเลยที่แบบนึกไม่ถึงเลยว่าจะมีคน เป็นห่วงเราแล้วก็รักเราแล้วคิดถึงเราขนาดนี้
ๆต้องตอนนี้ต้องดูแลอะไรเป็นพิเศษ
คือแบบ สิ่งที่ดูแลเป็นพิเศษก็คือต้องไปฟอกไตให้เป็นประจำทุกครั้ง ทุกอาทิตย์นะคะอาทิตย์ละ2 ครั้งทุกวันอังคารกับวันศุกร์ครั้งละ4 ชั่วโมงค่ะ ถ้าไม่ฟอกก็คงไม่ได้มายืนอยู่ตรงนี้
พี่มัมครับย้อนกลับไปตอนที่เราป่วยเป็นโรคไตทำไมเราถึงไม่เข้ากระบวนการการรักษา
พี่กลัวบอกตรงๆเลยว่าพอรู้เป็นโรคไตแล้วเนี่ยหมอก็เลยหมอที่ศิริราชพี่ไป admit ที่ศิริราชก่อนเนี่ยเขาก็บอกว่า คุณมัมต้องฟอกไตนะพี่ก็กลัวร้องไห้เลยเพราะว่าพี่คิดว่าการฟอกไตเนี่ยเป็นสิ่งที่น่ากลัวแล้วก็กลัวว่าจะกลับมาร้องเพลงไม่ได้ ก็เลยหนี จากศิริราช มารักษาตัวเองไม่ยอมไปฟอก คือเลิกติดต่อกับศิริราชเลยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มารักษาตัวเองด้วยการคุมอาหาร พยายามทำแล้วมันก็ ไม่ดีขึ้นทำไม่ได้แล้วนี้ของเสียมันก็มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งถึงวันที่พี่ไตวายวันที่พี่หายใจไม่ออกน้ำท่วมปอด วันนั้นเลยพี่ถึงตัดสินใจโทรหาเพื่อนแล้วก็โทรหาเพื่อนแล้วเพื่อนเรียกรถกู้ภัยมารับไปโรงพยาบาลอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ในระยะเวลาที่รักษามันค่อนข้างเป็นปีเราใช้ชีวิตยังไงนอกจากกินคลีนนอกจากดูแล
โอ้ยใช้ชีวิตแบบว่า จริงๆแล้วเนี่ยพี่จะเจ็บแล้วก็ปวด ร่างกายข้างในอักเสบมากเจ็บอยู่ตลอดเวลาแต่พี่ไม่บอกใคร พี่เก็บไว้คนเดียวจนกะว่าจนกว่ามันจะทนไม่ได้อะ แล้ววันนั้นก็มาถึงวันที่พี่ทนไม่ได้จริงๆวันที่น้ำท่วมปอดหายใจไม่ออก
แต่ว่าพี่มัมก็ไม่ได้บอกใครเลยว่าเรา
พี่ไม่บอกใครเลย
เพราะว่า
หนึ่ง พี่ตอนที่พี่ประสบปัญหาอยู่แล้วพี่ก็ทำพี่คิดไม่ออกว่าพี่จะทำยังไงต่อไปกับชีวิตดี จริงๆพี่เคยคิดว่ามันจะเป็นอะไรก็เป็นไปเลยอะไรอย่างเงี้ยกะว่าจะอย่างนั้น แต่มันก็พอถึงเวลาวันนั้นมันมาถึงจริงๆแล้วพี่ก็โทรหาเพื่อนเพราะทนไม่ไหวจริงๆพี่ก็ยังไม่อยากไปพอถึงเวลาที่มันจะไปอ่ะวันนั้น50-50พี่แบบ อึดอัดมากคนหายใจไม่ออกเหมือนคนจมน้ำอ่ะ
วินาที50-50มันประมาณแค่ไหนพี่มา
พอพี่ไปถึงโรงพยาบาลเนี่ยพี่ช็อกไปแล้วก่อนที่ถึงห้อง ICU พี่ช็อกไปก่อนแล้วเพราะแต่ว่า พี่สะใภ้มาเล่าให้ฟังว่า คุยกับหมอหมอบอกวิกฤตมากมา50-50แล้วก็ หมอจะเจาะคอเลยหมอจะเจาะคอ พี่ชายพี่ก็บอกไม่ให้เจาะเพราะว่ากลัวว่า พี่มัมจะร้องเพลงไม่ได้อย่างเงี้ย ก็ไม่ได้เจาะแต่หมอก็บอกว่าถ้าเกิดไม่เจาะนี่ก็อาจจะช็อกนะหรือไม่ก็50-50เนี่ย ก็วัดกันนะฮะวัดกัน แล้วก็พี่ก็สลบไปเลยตั้งแต่ในห้องไอซียูพี่ไม่รู้ตัวเลย มารู้ตัวอีกทีก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาอีกทีก็มีเครื่องช่วยหายใจอยู่ในนี้แล้วเรียบร้อยแล้วก็ พูดไม่ได้
แต่ว่าตอนนั้นที่มีเครื่องช่วยหายใจแต่ว่าเรายังมีสติอยู่สติเรากลับมา
ใช่ฮะ พี่ตอนที่พี่หลับไปเนี่ยพี่รู้สึกว่าพี่เคลิ้มไปพี่มีความสุขมากในพี่หลับไปแล้วนะ
อ่า
พี่รู้สึกว่าพี่หลับไปประมาณ10 นาทีได้ แต่พอพี่สะดุ้งตื่นขึ้นมาเนี่ยหมอบอกว่าคุณหลับไป3 ชั่วโมง
อืม อืมพี่มัมคิดว่าตอนที่เราเข้า ICU ที่มันเกิดวิกฤตขนาดนั้นคิดว่าขอโทษนะครับว่าเราจะ
กลับมาไหม
กลับมาเป็นมัมลาโคนิคได้อีกไหม
พี่คิดไหมเหรอ พี่คิดว่า โอกาสตุยเยอะอะโอกาสเสียมากมากกว่าแต่ว่า
อืมอืม
ไอตอนที่พี่หลับไปเนี่ยพี่ไม่รู้ว่าพี่หลับไปเนี่ยพี่หลับจริงๆหรือพี่หมดสติไปหรือพี่หมดลมหายใจไปแล้ว พอปั๊มขึ้นมาหรืออะไรก็ไม่ทราบฮะ
อืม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 
แล้วก็มาก็เครื่องช่วยหายใจอยู่ในคอแล้วก็อยู่ห้องไอซียูแล้วเรียบร้อย
อืม เพราะระหว่างที่เราอยู่ห้องไอซียูหลายคนก็ดูที่อาการค่อนข้างที่จะหนักการหายใจมีอะไรรู้สึกน้ำท่วมคอ
ใช่
จุดชิดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ก็มีหลายอาการมากแล้วก็มาตรวจพบตับไวรัสตับอักเสบซี
อืมอืม
อีกที่ต้องรักษาต่อไปแล้วก็ ระบบหายใจ ผิดปกติ
อืม
อาจจะต้องมีการทำบอลลูนในอนาคตต่อไปนะคะ
อืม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 
ครับก็ต้องดูหัวใจด้วยว่าเส้นเลือดหัวใจตีบหรือเปล่าเพราะว่าพี่เคยเป็นสโตรกมาก่อนครั้งที่แล้วที่ภูเก็ตนะ
อืม
แล้วมันก็โยงใยไปถึงตอนนี้พี่ก็ อาการมันดีขึ้นหมายถึงว่า แต่ว่ามันจะมีถ้าอยู่เป็นนานๆถ้าเกิดทั้งวันเนี่ยมันจะเริ่มมีตึงคอบ่าไหล่ จะปวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่มัมพอเราได้กลับมาเป็นมัมน้องกันอีกครั้งเราได้บอกตัวเองยังไงบ้าง
สิ่งที่พี่คิดไว้ว่าที่ได้กลับมาทุกวันนี้ต้องขอบคุณ ต้องขอบคุณจากกำลังใจทุกๆฝ่ายทั้งจาก FC แล้วก็จากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในวงการที่เป็นนักร้องนักแสดงด้วยกันนะคะที่ช่วยเหลือมัมขอบคุณมากขอบคุณมากๆเลยนะคะแล้วก็สิ่งที่อยากจะบอกไว้ว่า บอกตัวเองไว้ว่าต่อไปนี้ก็คือเราได้ชีวิตใหม่แล้วเนี่ยเราเกิดเหมือนกับได้เกิดใหม่ได้ฟอกไตได้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง ก็คิดว่าครั้งนี้ถ้าเกิดถ้าเราไม่รักตัวเองก็คงจะ ไม่มีใครมารักตัวเองเท่าเราอีกแล้ว สิ่งที่คิดไว้คือต้องรักตัวเองให้มากๆแล้วก็จะไม่ดื้อกับหมออีกแล้ว ค่ะ
ตรงนี้เรา
เสียงพี่มัมแบบ
กลับมา 70% ยังไม่เต็มร้อยค่ะยังไม่เต็มร้อย
แต่พอกลับมาครั้งนี้มันดูสดใสขึ้นมันดูแข็งแรงและพูดชัดขึ้น
ใช่เพราะว่ามันของเสียมันออกแล้ว
อ๋อที่ผ่านมานี่พี่ตะกุกตะกัก
ก็คือแม่ของเสียแม่
ของเสียอยู่ข้างในเต็มไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยพวกแบบ เราโรคไตอะนะมันไม่ขับมันไม่
อ่ะ
มันทำให้ไตมันเสื่อมอ่ะมันทำการแบบมันไม่ขับพิษออกมาอย่างเงี้ย
ไม่เอา
พวกอะไรที่มันเสียมันก็อยู่ในตัวเยอะแล้วพี่ก็เก็บไว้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 จนทั้ง พี่กะว่าถึงวันนั้นอาจถ้ามันจะเป็นอะไรก็เป็นอ่ะแต่พอถึงเวลาที่มันถึงวันนั้นจริงๆแล้วพี่ทนไม่ไหว
อ่า
พี่ต้องโทรบอกเพื่อนแล้วก็ต้องไปโรงพยาบาล
อ่า
อาการน้ำท่วมปอดนี่ทรมานมากนะคะ
อ่า
ทรมานมากจริงๆ
ที่มันรู้สึก
นอนไม่ได้เลยนั่งหลับ
เราผ่าน จุดหลายจุดของชีวิตมาแล้วอย่างทั้งสโตรกน้ำท่วมปอดไตวาย
ในวาย
แล้ววันนี้มันก็ยังกลับมา
โอ้ หลายๆคนบอกพี่บางแมวเก้าชีวิต
อืม
แต่ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องเป็นแมวหรอกนะคะเพราะว่า
ชีวิตเดียวก็เหนื่อยแล้ว
ชีวิตนี้ก็เลย
ใช่ ใช่ค่ะ
เพื่อนๆว่ายังไงบ้างเพราะเพื่อนๆบอกว่าเราค่อนข้างดื้อ
เพื่อนดีใจมากเพื่อนดีใจมากที่กลับมาได้กลับมาแข็งแรงแล้วก็เพื่อนๆแบบ เพื่อนที่แบบเราไม่คิดไม่ฝันว่าจะเจออย่างเงี้ยเพื่อนสมัยเรียนอำศิลป์
ค่ะ
เพื่อนนักเรียนด้วยกันมาเยี่ยมแล้วก็แบบว่าทุกคนมาเยี่ยมหมดเลยอ่ะแบบ เป็นห่วงมากทุกคนตกใจมากช็อกมากกับข่าวที่ได้รับมาครับ
เพื่อนบอกว่าให้ เราค่อนข้างที่จะดื้อค่อนข้างที่จะไม่
ให้เลิกดื้อ
ใช่เพื่อนบอกให้เลิกดื้อนะให้รักตัวเองนะเพื่อนเพื่อนรักทุกคนนะอย่าทำตัวอย่างนี้อีกนะถ้าทำแล้วเพื่อนจะไม่รักอีกต่อไปแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่วันนี้พี่มัมรู้สึกไงว่าหลายคนเป็นห่วงเราตอนที่เราเข้า ICU
รักพี่มัมเยอะ
ทั้งที่ก่อนหน้านี้เรารู้สึกว่าเราใช้ชีวิตคนเดียวอยู่คนเดียวแล้วก็ไป่คนเดียวแต่ณวันนี้ทุกคนห่วงและทุกคนร่วม
ใช ใจ
ดูแล
ฮะ
เรารู้สึกยังไงกับสิ่งที่มันแสดงออกมา
ก็มันไม่รู้จะพูดยังไงนะคะมันตอบแทนยังไงก็ อย่างพี่ตุ๊กวิยดาที่จัดคอนเสิร์ตให้เนี่ยพี่ตุ๊กบอกพี่ตุ๊กขอบคุณมากเลยนะมัมเซอร์ไพรส์มากแล้วก็ขนลุกมากแล้วก็ไม่รู้จะตอบแทนยังไงสำหรับเพื่อนๆพี่ๆแล้วก็แฟนคลับทุกคนที่ ช่วยกัน ระดมทุนมาให้ในงานคอนเสิร์ตครั้งนี้ ได้ประมาณ ร่วมล้านนะล้านหนึ่งพอดีล้านกว่าๆอย่างเงี้ยแล้วก็พี่ตุ๊กบอกว่าแกไม่ต้องขอบคุณแกไม่ต้องแกขอบคุณได้แต่แกไม่ต้องตอบแทนฉันหรอกถึงเวลาฉัน เป็นป้าแกจัดให้ฉันด้วยแล้วกัน พี่ตุ๊กบอก
อาจารย์นึกให้สัญญากับเพื่อนๆกับคนที่รักเรายังไงบ้างว่าเราจะใช้ชีวิตยังไง
เราจะเปลี่ยนชีวิต
มาแล้ว
ต่อไปนี้นะฮะ ตัวมัมเองก็ รู้แล้วถึง ความเป็นห่วงเป็นใยของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในวงการแล้วก็แฟนคลับทุกคนนะคะมัมสัญญาว่ามัมจะรักตัวเองแล้วก็ดูแลตัวเอง ชีวิตนี้คาดว่าจะเกิดได้ครั้งเดียวแล้วก็ชีวิตจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วค่ะที่จะเป็นแบบนี้ แล้วก็จะดูแลตัวเองแล้วก็จะฟอกไตจะไปหาหมอตามนัดทุกวันทุกครั้งเป๊ะๆๆๆเพื่อความอยู่รอดของชีวิต ของเราเองแล้วก็ อนาคตของเรา
ขอบคุณมากค่ะ
พี่มา
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ดีใจพี่มัมกลับมาแล้ว
ขอบคุณมากขอบคุณค่ะขอบคุณ
ได้พี่หม่ำเก่งมากแล้วนี่อยู่คนเดียวอยู่ไหมเนี่ยพี่หม่ำ
พี่มัมเก่งมาก
อยู่คนเดียว
เอาแล้วเพื่อนทำไงอ่ะ
ก็เพื่อนก็คอยจากเพื่อนที่เคยหายไปก็คอยมาถามไถ่นี่ก็โทรเป็นยังไงบ้างวันนี้ไปฟอกไตอย่าลืมนะอะไรอย่างเงี้ย
พี่หม่ำมา
นัด
พี่มากล้องนี้หน่อยครับพี่มา กล้องนี้นะครับ
ผิดที่เราเจอกันช้าไป ไม่มีวันจะมารักกันเป็นแค่ความลับที่ฉันและเธอซ่อนไว้ในใจ
กลับมาแล้วจริงๆ
ขอบคุณ